คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับทุกท่านมี สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะแล้วก็แฟนคลับแฟน ยูทูป แฟน เพจที่เคารพรักหลายๆแหล่ทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมนะฮะมีเพจปืนแบล้งค์กันอยู่ผมแอดมินบูมกับรอบจัดส่งวันที่ 15 มิถุนายน 2564 นั่นเองนะครับวันนี้ก็มีทั้งหมด 2 ท่านนะครับมีทั้งหมด 2 ท่านแล้วก็ 3 สินค้านั่นเองนะครับก็มีโคลส100 ปีนะฮะเดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะฮะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีโคลส100 ปีเงินเงาแล้วก็มี Sig Sauer P320 สีดำ2 แมกกาซีนแล้วก็จะมีกระสุนปลอกเงินที่เสียงดังนะครับผมนะดังสนั่นหวั่นไหวนะครับก็คือแบงก์การมันดังได้แค่นี้แหละดังสุดก็คือปลอกเงินนั่นเองของคุณขัตติยะนะครับก็ไม่มีอะไรนะเรามาว่ากันด้วยเรื่อง Sig Sauer P320 เลยนะครับตัวนี้นะครับจะได้ทั้งหมด2แมกกาซีนนะครับ2แมกกาซีนแล้วก็ได้น้ำมันมีแส้ด้วยนะครับแล้วก็คู่มือนะคู่มืออยู่นี่นะครับนี่ข้างหลังนะ นี่นะครับเห็นนะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูเรื่องระบบเลยนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับเรามาลองดูแมกกาซีน2ตัวจะใช้ได้โดยหมดไหมโอเคนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับใช้ได้ใช้ดีใช้ดีนะครับอันนี้กระแทกหน่อยนะครับอันนี้กระแทกหน่อยกระแทกแรงๆนิดนึงนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับก็ไม่ออกอ้าวออกนะครับโอเคนี่นะครับกระแทกแรงๆนิดนึงนะครับอ่ะดูเสียงสไลด์นะครับเสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะเพราะแล้วก็ ไม่มีการเด้งขึ้นมาของคันขวางสไลด์ปกติของเขาเลยมันจะเท่ากันนะครับ โอเคมันก็จะไม่ขัดนั่นเอง อ่ะโอเคนะเวลาขึ้นลำนะครับจุด mark เตือนนะครับ mark แดงนะข้างในนะครับนะเวลาลั่นไกนะครับเห็นไหม mark ก็จะขึ้นมาสีดำเหมือนเดิมนะครับก็มีจุดด้วยนะครับจุดขาว2จุดแล้วก็ นะศูนย์เล็งก็มีให้นะครับไม่รู้มีไว้ให้ทำไมนะครับเพราะ blank gun มันยิงไม่ได้ <laughs> โอเคแต่ก็ทำให้เหมือนนั่นเองนะครับแต่ก็ยังไม่เหมือนเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่มีระบบ safe นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันเลยนะครับนะผมจะลองคัดปลอกให้ดูนะครับปั้งไปก่อนนะครับ อ่ะตัวนี้ถึงปั้งไปมันก็มีปัญหานะเพราะเป็นระบบ double action นะ double action เนี่ยมันสามารถยิงได้เลยนะครับเข็มมันก็คือทำงานเลยแล้วก็มันไม่มี double single นะ <laughs> ทางนกยิงเขานกในนั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกนะครับผมจะลองคัดกระปลอกเงินแล้วกันนะครับของคุณศักดิ์สิทธิ์นะครับ อุ้ยแม็กค่อนข้างที่จะดีเลยนะแม็กแบบใส่นุ่มอ่ะ มือค่อนข้างที่จะนุ่มเลยนะโอเคไม่มีปัญหานะครับโลกนี้อ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ1นะครับ2นะครับ3นะครับคัดออกมาได้ปกติหมดนะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่มีปัญหานะครับเสียงสไลด์ก็ค่อนข้างเพราะนะครับไม่มีระบบ safe นะจะไม่เหมือนปืนจริงนั่นเองนะครับลั่นไกทิ้งเลยนะครับโอเค นะครับ ก็จบไปนะครับ Sig Sauer P320 นะครับ double action ได้นี่ นะครับอ่ะต่อไปเป็นโค้100 ปีนะครับเงินเงานะครับสวยมากนะครับตัวนี้ดูระบบเลยลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ กด magazine เนี่ย ไม่ค่อยลงแล้วนะเดี๋ยวนี้นะจะเป็นเหมือนก๊อกแล้วนะ <laughs> รู้สึกว่า Kuzey จะเริ่มเหมือนก๊อกแล้วนะไม่ดีดลงเท่าเองนะ เริ่มไม่ค่อยดีด magazine ลงแล้วเนี่ยเห็นไหม โอเคเนาะแต่เวลากดจะต้องเนี่ยนะไม่ค่อยดีดลงนะแต่ถ้ามีกระสุนเนี่ยเชื่อไหมว่าตกเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง test ทดสอบใส่กระสุนสัก3 นัด ถ้ามีกระสุนนะถ้ามีกระสุนสมมุติถ้ามีกระสุนอยู่ในแม็กนะ เนี่ยยังไงก็ร่วงผมมั่นใจนะครับ เพราะมันมีน้ำหนักอ้าว มันไม่ร่วงนั่นเองนะครับอ๋อ มันไปคับกับอันนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะฝืดนิดนึงนะครับเนี่ย โอเคเนาะก็งัดออกมาได้หน่อย แต่มันไม่ค่อยร่วงแล้วนะชุดเนี้ยนะมันแปลกนะ ก็ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวลูกค้าเขาจะไปขัดเองนะครับเราจริงๆมันแก้ได้ไม่ยากนะก็คือไปขัดไอ้ตรงที่มันฝืดๆเนี่ยขัดออกนะแค่นั้นเองนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหานะคือแค่ระบบแค่แม็กอย่างเดียวไม่ใช่ปัญหาครับงัดออกได้อยู่แล้วนะครับมันก็เหมือนกับพวกอูซี่สว่านแหละ นะเวลากดไม่ลงก็เราแค่งัดออกแค่นี้ก็ออกนะแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าล็อกแล้วอย่างเงี้ยเราไปดึงแล้วหลุดเนี่ยไม่ได้นะ <laughs> แต่ถ้าดึงแล้วไม่หลุดเนี่ยโอเคนะครับต้องกดนะครับแล้วหลุดโอเคเดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบกันเลยนะครับ มาฟังเสียงก่อนนะครับเสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะเพราะนะ เพราะเลยนะครับเพราะเลยนะครับเสียงสไลด์เพราะนะครับมีระบบ safe นะครับ2ชั้นเหมือนกันนะครับไม่กดหลังอ่อนนะครับลั่นไกไม่ได้นะครับขึ้น safe คู่กดหลังอ่อนก็ลั่นไกไม่ได้นะเห็นไหมปรับ safe คู่ลงมากดหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกแล้วกัน นะครับแม็กไม่ร่วงไม่เป็นไรขอแค่คัดปลอกปกติผมจัดให้4นัดเลยแล้วกันนะครับ นะจะได้คัดกันเพลินๆไปเลยนะครับกับโคร100 ปีเงินเงา Kuzey 4 นิ้ว ประกับไม้กระดุมทองโอ้โหค่อนข้างที่จะยาวนิดนึง มา1นะครับโอ้2นะครับโอ้3นะครับ4แม่รับได้ด้วยนะครับก็โอเคนะครับจะกลับอย่างนี้นะโอเคลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ4นัดคัดได้ปกตินะครับเวลาดึงก็ดึงช่วยนิดนึงนะถ้ามี magazine นะแล้วถ้าดูนะครับ ไม่กดหลัง on ลั่นไกไม่ได้ดูนกนะขึ้นไปแล้วนะลั่นไกไม่ได้ขึ้น safe คู่กดหลัง on ลั่นไกไม่ได้ปรับ safe คู่ลงมากดหลัง on เรียบร้อยนะครับตัวนี้ดีอย่างนะถ้า safe คู่มันเหมาะได้ทั้ง สองมือเลยทั้งซ้ายและขวาเห็นปะมันขึ้นได้เลยเห็นปะ ก็คือขึ้นลั่นไกไม่ได้ปรับลงมาเรียบร้อยนะครับถ้าคนถนัดมือซ้ายมือขวาก็ใช้ได้ง่ายหมดเลยนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับมี double single ด้วยนะตัวนี้นะครับงานงกยิงนั่นเองนะครับโอเคก็จบแล้วนะครับก็ทั้ง2ตัวนะครับอาจจะมีกระตุกกระตักกระติกกระตุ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 กกระตักมั่งนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับนะก็เราเรียวๆนะครับถ่ายแบบสดๆเด้นๆเลยนะครับก่อนจะส่งทุกรอบการจะส่งแล้วทุกวันนะครับสำหรับใครที่อยากเป็นลูกค้าของเราหรืออยากมีรีวิวของตัวเองแบบนี้นะครับจะได้มั่นใจว่าเฮ้ยปืนที่เราซื้อมามีรีวิวทุกตัวนะครับ add ID ไลน์มาสั่งสินค้าและสั่งกับร้านเรานะครับเราจะรีวิวให้ทุกตัวเลยสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอลาไปเท่านี้แหละครับสวัสดี
ฟังทันไหม
ที่บอกนะครับมีเก็บตกนิดนึงนะครับก็เราทำการแก้ไขให้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับบอกแล้วนะครับซื้อจากร้านเรานะครับปืนไม่ดีเราไม่ส่งไปนะครับเรียบร้อยนะนี่นะแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับกดและล่วงแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ โอเคเรียบร้อยนะครับรอบวันที่ 15 มิถุนายน 2564 นะครับของคุณศักดิ์สิทธิ์นะครับก็2กระบอกเลยนะครับ Sig Sauer P320 นะครับแล้วก็โค Kuzey 100 ปีเงินเงานั่นเองนะครับแล้วก็ของคุณขัตติยะนะครับคงชาติก็เป็นกระสุนปลอกเงิน1กล่องนั่นเองนะครับก็ทั้งสองท่านนะครับแพ็คเรียบร้อยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวทำการนำไปส่งให้ครับวันนี้สวัสดีครับ